ลุก
Channel.
ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ รุก Channel นะครับผมครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็มาอยู่กับเกมการเล่นระหว่าง เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK นะครับผมวันนี้ เอ ไอ ยังเป็นหมากสีแดงนะครับ หมากสีขาวนั้นเป็นของผู้เล่น PlayOK นะครับ วันหยุดยาวแบบนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผมวันหยุดสงกรานต์แบบนี้ก็มาอยู่มาอยู่กับกระดานหมากรุกนะครับ ผมก็มีโอกาสได้นำเกมบันทึกหมากของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเอาครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มรับชมดีกว่าครับว่าในเกมนี้ เอ ไอ จะบุกผู้เล่น PlayOK ในรูปแบบไหนให้เราได้ศึกษากัน แล้วก็ผู้เล่น PlayOK นั้นจะบุก เอ ไอ แบบไหนให้เราได้ศึกษาเช่นเดียวกันนะครับ เราไปเริ่มฝึกรับชมเกมกระดานนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือกเดินโคนขึ้นมา ดูว่าในกระดานนี้จะมีความ สนุกสุดมันแค่ไหนครับ ในเกมบุก เดินเบี้ยหน้าโคนครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ก็เลือกเดินเบี้ยหน้าโคนเช่นเดียวกัน เอ่อ วันหยุดยาวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ นำกลหมากรุกของสุดยอดเซียนโบราณมาให้ เพื่อนๆพี่น้องได้ศึกษากันด้วยนะครับผมก็เป็นโอกาสดีนะครับ หยุดหลายวัน มาศึกษากันว่า กลหมากรุกสมัยโบราณนั้นน่า ศึกษาแค่ไหนนะครับ โดดม้าขึ้นมาครับสำหรับ เอ ไอ ฝั่งผู้เล่น PlayOK ก็โดดม้าขึ้นมาเช่นเดียวกัน เอ ไอ ขึ้นโคนผูกเบี้ย ฝั่งผู้เล่น PlayOK ก็ขึ้นโคนผูกเบี้ยเช่นเดียวกันครับ เม็ดนำโคนครับ เอ ไอ ฝั่งผู้เล่น PlayOK ก็เฉยๆครับ เลือกทิ่มเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา เอ ไอ โดดมาเข้ามาเทียม เอาครับจะ ถอดหมากฝั่งผู้เล่น PlayOK ด้วยวิธีไหนให้เราได้ศึกษากันครับ เอ ไอ ในกระดานนี้ ปูสองเบี้ยกลางกระดานครับ เตรียมตัวที่จะทำลายเบี้ยกลางกระดานของฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับ เอ ไอ โยกขุน จังหวะนี้ครับ เดินโคนเสริมขึ้นไปกลางกระดาน ผูกเบี้ยครับ เอ ไอ เลือกเดินขุนมาตำแหน่งนี้ครับผม ผูกเรือให้ถึงกันนะครับ ปูเบี้ยริมสำหรับผู้เล่น POK เอ ไอ เลือกกินตัด เบี้ยริมเข้าไป ใช้โคนครับกินขึ้นมา เอ ไอ ทิ่มหรือเปล่าครับจังหวะนี้ เอ ไอ เลือกใช้เบี้ยริมทิ่มไล่โคนครับโจมตีโคนของฝั่งผู้เล่น POK ถอยกลับครับ ถอยโคนมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK ใช้งานได้สะดวกกว่านะครับ ถ้าอยู่ตำแหน่งเมื่อสักครู่ก็จะเป็นการบังตาตาเดินของเรือนะครับ ตากดของเรือ จังหวะนี้ เอ ไอ เริ่มที่จะ กินเปิดเบี้ย ของฝั่งผู้เล่น POK ครับ จังหวะนี้ เอ ไอ เลือกทำลาย เบี้ยคู่กลางกระดานของฝั่งผู้เล่น POK ครับต้องเลือกกินขึ้นมาเพื่อรักษาทรงเบี้ยครับสำหรับผู้เล่น POK เอ ไอ ยังไม่หยุดครับเดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปทิ่มอีกครับแม่ เอ ไอ เริ่มที่จะมีอะไรให้เราเห็นนะครับในกระดานนี้เกมบุก เริ่มจากการถอดเบี้ยของฝั่งผู้เล่น POK ออกก่อนครับ ใช้โคนกินยันขึ้นไปครับสำหรับ เอ ไอ ครับเดินโคนขึ้นมาเล่นครับสำหรับหมากขาวของฝั่งผู้เล่น POK ต้องเอามาสมทบครับ เดินเบี้ยตัวนี้ขึ้นไปอีกครับสำหรับผู้เล่น POK ไม่แห่กะแรกอย่างเดียวเอ เอ ไอ นะครับเดินเบี้ยขึ้นไปกะแรกอย่างเดียวนะครับ กินเลยครับ สำหรับผู้เล่น POK แหมตำแหน่งหมากของฝั่ง เอ ไอ นั้นก็ได้ โคนนะครับผมแหม โคนคู่นะครับ ต้องขึ้นเม็ดมาช่วยครับเตรียม ป้องกันโคน เอ ไอ ครับเลือกเดินเรือมากดต่อขุน ของฝั่งผู้เล่น POK เปิดม้ามาครับสำหรับ เอ ไอ แม่เบียร์ครับเราเล็งเบี้ยตัวนี้อยู่นะครับ เอ ไอ หรือว่าฝั่งผู้เล่น POK จะเห็นไหมฮะมาเห็นแน่นอนครับผมเลือก ทะแยงโคนกลับมาผูกเบี้ยครับสำหรับผู้เล่น POK ใครที่ยอมให้กินให้โง่ครับเบี้ย เลือกเดินโคนขึ้นไปแลกครับจังหวะนี้ สนใจไหมผู้เล่น POK บอกกินเลยครับผม ทำลายโคน เอ ไอ แลกกัน เอ ไอ กินสวนขึ้นมา แน่ ได้ครองเรือครับสำหรับผู้เล่น POK จังหวะนี้เลือก ทะแยงเม็ดขึ้นมา โจมตีม้า เอ ไอ ครับ เอ ไอ เฉยๆครับแลกม้าเลยครับจังหวะนี้แม่ตำแหน่ง โคนผูกด้วยเรือนะครับแม่ มีอิทธิพลน่าดูครับสำหรับจังหวะโคนตัวนี้ของฝั่งผู้เล่น เอ ไอ นะครับ ทำไงครับผู้เล่น PlayOK แม่กะจะ เดิมจะกินม้าครับแต่ต้องเปลี่ยนแผนครับมากินโคนแทนครับไม่ได้ครับโคน ตัวนี้อาจจะสร้างปัญหาให้ได้ในอนาคตครับ เอ ไอ โดดม้ามาเทียม โอ้โหตาลุกคาดนะครับโอ้มีโคนคุณผูกอยู่นะครับลุกคาดไม่ได้ครับโอ้โห เอ ไอ จะใช้วิธีไหนครับเนี่ยดูกัน นะครับต่อเตรียมตัวมาบุกริม ด้านฝั่งขวาครับเรือตัวนี้ ป้องกันด้วยเรือครับเดินเรือขึ้นมาป้องกันเรือครับสำหรับ เอ ไอ ป้องกันเรือของฝั่งผู้เล่น PlayOK ที่จะบุกเข้ามา ทางปีกขวานะครับจับกินเม็ดจับกินเบี้ยครับเรือตัวนี้ โดดม้ามา ไล่เรือ แห่แล้วก็เล็งเบี้ยขาดตัวนี้ครับสำหรับม้าของฝั่ง เอ ไอ ครับ แสบจริงๆครับ ธรรมดาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เลือกใช้เรือกินเบี้ยแล้วก็เป็นการผูก เบี้ยของฝั่งตัวเองไปในตัวครับ เอ ไอ เลือก เดินโคนมาเออเดินเรือไหลมาตำแหน่งนี้ครับดูตี้มาทำไมครับเรือตัวนี้ โอ้โหเลือกเดินขุนนะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ไม่กลัวเรือ เอ ไอ เลยครับผม เอ ไอ เห็นจังหวะนี้ครับ ฟาดเรือลุกไปหนึ่งทีครับดูเชิง เดินเม็ดมาป้องกันครับ อือหือจะโดน เอ ไอ บุกด้วยวิธีไหนครับผู้เล่น PlayOK เอ้แห่นี่ตาทำลุกคาดครับจังหวะนี้ พลาดเลยครับจังหวะนี้แม่ ต้องหลบขุนครับ แม่แสบจริงๆครับ เอ ไอ เป็นกรณีที่น่าศึกษามากครับสำหรับรูปแบบการบุก ของ เอ ไอ ในกระดานนี้นะครับ การถอดหมากก็เป็นกรณีที่น่าศึกษามากครับ ถอดม้าเข้ามากินทำลายม้า เอ ไอ เอ ไอ ใช้เรือ กินม้าฟาดลุกครับจังหวะนี้โอ้โหตำแหน่งขุนของฝั่งผู้เล่น PlayOK นั้น เริ่มที่จะไม่ดีแล้วครับผมเรือกดแรงเหลือเกินครับเรือ เอ ไอ ต้อง หลบก่อนครับจังหวะนี้แม่เรือตัวนี้ โอ้โหโดนม้ากดนะครับแล้ว โดนเรือตัวนี้ กดอีกทีหนึ่งนะครับไม่น่ารอดครับเรือของฝั่งผู้เล่น PlayOK ครับจังหวะนี้ เอ ไอ ใช้เรือกินแล้วก็ฟาดลุกครับทำลุก อืมร้ายกาจจริงๆรูปแบบการบุก ไม่ให้ผู้เล่น PlayOK หายใจหายคอได้สะดวกจริงๆครับจังหวะนี้ครับฟาดเรือลุกซ้ำลุกไปอีกหนึ่งทีครับ น่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับผู้ที่ เล่นหมากรุกในเกมบุกนะครับในกระดานนี้ มีหลายช็อตที่ น่าศึกษาครับเดินเม็ดมาครับจังหวะนี้สำหรับ เอ ไอ ผู้เล่น PlayOK ครับเลือกเดินเรือมาฟาดสวนลุก เอ ไอ กันครับจังหวะนี้ซื้อเวลาครับผม ลุกซื้อเวลาครับ เอ ไอ ลบมานี่ ตื้อลุกครับ ไปไหนครับขุนแม่ ที่หนีมีเป็นไร่ครับสำหรับขุน เอ ไอ เดินมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับเรือขาวของฝั่งผู้เล่น PlayOK น่าจะเตรียมตัวมา ฟาดลุกหลังขุนนะครับ จังหวะนี้ แต่ เอ ไอ นั้นไม่ยอมสิครับผม ถ้าเป็นผู้ชมที่มีความชำนาญคงจะเห็นตาที่ลุกจนนะครับก็คือ เอ ไอ นั้นเลือกเดินเม็ดตัวนี้ครับเข้ามาฟาด ทำลุกจนนะครับผมที่ตำแหน่งนี้เลยครับผมแม่ก็จบมาที่จุดนี้เลยครับผมก็เป็นการทำลุกจนนะครับ สอดประสานกันระหว่างเรือนะครับแล้วก็ เม็ดนะครับแล้วก็ขุนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีความสนุกมากนะครับผมในรูปแบบการบุกน่าจะเป็นที่ชื่นชอบสำหรับนักหมากรุกสายบู๊นะครับทุกท่านนะครับผมครับ ใน คลิปต่อไปนะครับผมก็จะ เนื่องในวันหยุดสงกรานต์ยาวแบบนี้นะครับไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมก็จะนำกลหมากรุกนะครับของสุดยอดเซียน หมากรุกสมัยโบราณมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกเอาไว้ศึกษากันนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ ใน หมากรุกในกระดานนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่นผู้ติดตามรุก Channel ทุกท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับแล้วต้องขอขอบคุณ ผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบเกมหมากรุกกระดานนี้นะครับเอาไว้ให้พวกเรานะครับได้รับชมเพื่อความสนุกสนานคลายเครียดแล้วก็ได้ความรู้นะครับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เริ่มสนใจนะครับที่ฝึกเล่นหมากรุกไทยนะครับก็เอาไว้เพิ่มกลยุทธ์ ฝึกฝีมือตัวเองให้เก่งกาจยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ รุก Channel ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.